สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ที่คลิป Roblox ครับวันนี้มากับ One Go God นะครับผมวันนี้จะมาเล่นซ่อนหากับ One Go God นะครับผมนะแล้วก็ดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย let's go ตอนนี้ผมเจอที่แอบแล้วนะก็คือเกาะแมกมานะครับผมว่าเราจะไปที่แอบกันเลยครับ let's go ตอนนี้เราก็ถึงที่แอบแล้วนะครับผมก็เจอกับลูกนะครับผมนะ อ่ายังไม่มาเลยฮะเอ้ยมาแล้วกันต้องหนีก่อนครับหนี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 เอาโดนไปแล้ว อ๋อยังโดนแต่ว่าลืมอะไรนะครับผมนะต้องให้พอดีตีนะครับผมนะถ้าโดน skill แล้วโดน skill เราต้องต้องหยุดนิ่งนะครับผมนะเอือตาย นะครับรอบที่สองนะครับจะให้ผมเป็นคนหานะครับผมก็เราไปกันเลย อ่าตอนนี้ครับผมก็จะหาแล้วครับไปกันเลย ที่ผมหาเกาะแรกนะก็คือเกาะกลางหน้าผมนะพอดีบอกว่าเขาจะซ่อนอยู่แถว เอ่อที่ซ่อนอยู่ใน ที่ไหนสักแห่งนะครับผมนะแต่ว่า เอ่อมันจะมีทางลับครับ เออทางลับจะเรียกว่าทางลับก็ได้นะครับผมนะแล้วก็เป็นทางที่ คนเรามองไม่เห็นนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็น่าจะรู้แล้วนะครับมันมีสองที่ที่ผม น่าจะเป็นไปได้ก็คือเกาะหิมะกับเกาะสกายเปียนะครับผมว่าผมก็เลยมาสำรวจเกาะหิมะก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่เห็นเลยนะ ไม่น่าจะใช่เดี๋ยวเราเดินด้านบนก่อนเผื่ออยู่ด้านบนนะครับมาที่ผมรู้ก็มีสักสองที่อ่ะมีคนฟาร์มอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับปู แล้วก็ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอันนี้ไม่น่าจะมีอยู่แล้วเพราะมันเป็นสีน้ำตาลนะครับคำว่าคำว่าก็คือสีขาวเทานะครับผมมาเดี๋ยวไปเจอกันก่อนสกายไปเลยนะครับ อ๋อยิงระเบิดตู้ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีเหรอ มันน่าจะมีสิ่งที่ผมรู้มันมีสองที่ เออขาวๆเทาๆ อ่า อ๋อเหมือนพอดีเหมือนวันก็เขาจะบอกว่าเขาอยู่แถวเกาะหิมะครับแล้วก็อยู่กับซิลเวอร์เลลี่ครับก็เลยเขาต้องไปนะครับ นั่นไงเห็นแล้วนะครับเราต้องไปจัดการเขาคนนี้นะคือ one go god จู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 นี่ไงโดน damage แล้วหยุดไปซะ นี่ปิดผมไม่ไปเลยนี่แน่เอาอีกกำยิงไม่โดน นี่เลยปล่อยโซสามตัวออกมานะครับมาปล่อยวิญญาณออกมาสามตัว นี่นะ นี่ผมลืมบอกมันมีท่าใหม่ด้วยครับก็คือท่าสายฟ้านะครับผมเย่ค่ะได้แล้ว อัพรอบที่สามนะผมจะเป็นคนซ่อนนะครับ อ่าถ้าของกันแล้วก็ไปกันเลย let's go ผมเจอที่ซ่อนแล้วนะครับผมผมอยู่เอ่อเกาะ มาเกาะทหารเรือเล็กนะครับผมนะ ผมจะซ่อนตรงนี้แหละนะครับผมนะ มาดูว่าผมจะไปที่อื่นไหมนะครับมาดูกันเลย อ่าผมเล็งไว้แล้วนะครับผมจะไปเกาะสกายเปียนะครับ อ่าตอนนี้กำลังหาที่ซ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเจอซ่อนเลยครับ let's go อ่าผมเจอที่ซ่อนแล้วนะครับ ในก้อนเมฆนะครับผมแล้วก็รอให้วันโกกอนมาอ่ายังไม่เห็นยังไม่เห็น เออกำโดนตีแล้วขยับอะไรไม่ได้ด้วย เอ๊ะยังไม่โดนหรือว่าโดนไปแล้วมองไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับแต่ตอนนี้ผมโดนไปแล้วครับผมเลยต้องหยุดนิ่งนะครับผมนะ แต่ถ้าที่ ฝนกลัวจะได้ฆ่าแต่ผมตกน้ำตายไปแล้วนะโอ้ my gosh อ่าต่อไปนี่คือเอ่อ รอบที่สี่นะครับผม หนึ่งสองอันนี้ผมนับเสร็จแล้วนะครับผมนะ จะเป็น ที่ผมรู้สึกว่าได้คำใบ้มานะครับคำใบ้ก็คือจริงๆมันควรอยู่โลกสองครับก็เลยรู้น่าจะเป็นเกาะโคลอเซียมนะครับผม แล้วก็ไปกัน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้ผมกำลังหานะครับผมขอสบีไปเลยนะครับผมนะ let's go จะว่าไปหาไม่เจออยู่ในก้อนหินไหมเนี่ย ก้อนหินไหม เออชื่อ เห็นเห็นนะเห็นนะนี่แน่ ตายซะเถิดนี่ ฆ่าได้แล้ว เย้ ชึบนี่ เราจะเล่นทั้งหมดสองเออสี่รอบนะครับผมคนหาสองแล้วก็คนซ่อนอีกสองนะครับผมนะวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ